ทุกคนยังจำวันที่ผมไปขโมยแมงป่องพี่ชาร์ปได้ไหมครับ ผมถูกจับได้ แล้วก็โดนไล่ออกจากบ้าน
ทำอะไรนิว หืม
เปล่า
จะแมงป่องไปทำอะไร อุ้ม
อุ้มไปดูเฉยๆครับ
ฮะ
อุ้มไปดูเฉยๆ
อุ้มไปดูเลยทำอะไร
เฮ้ย
งั้นน้องออกไปเลย ออกไป ออกไปไหนก็ไป ไป
เบาๆพี่ชาร์ปเดี๋ยวคนแถวนี้เขาออกมา
ฮะ ผมไม่สนน่ะพี่
นี่มันเรื่องอะไรเนี่ยพี่ชาร์ปผมงงไปหมดแล้วเนี่ย
ฮะ น้องเขาจะเอาความเป็นไสยศาสตร์พี่
ในเมื่อเขาไล่ผม ผม จะไม่ไปไหน ผมจะอยู่ตรงหน้าบ้านเขานี่แหละ เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีรถกลับบ้าน ผมจะนั่งประชดเขาอยู่หน้าบ้านเขา แต่เขาให้อะไรผมมาทุกคนดู ตอนที่พี่ชาร์ปไล่ผมออกจากบ้าน เขาก็ได้ให้บางสิ่งบางอย่างกับผม มันคืออะไรวะ Heating bag Heating bag เฮ้ย ผมรู้แหละ Heating อ่ะ มันคือความร้อนทุกคน แปลตรงตัว มันเหมือนถุงความร้อน ซึ่ง ทำไมมันเย็นวะ จำได้แล้ว ผมเคยดูคลิปพี่เต้อะพี่เต้เอ็กเซนไฟไหม้อะ เขาต้องเอาน้ำใส่เว้ย แล้วตอนเนี้ยมันมีฝนเว้ย ผมจะลองเอาถ้วยเนี่ย รอฝนมา แล้วก็อันนี้ มาม่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ เขาให้ถ้วยกับมาม่า พี่คิดว่าพี่กำลังเล่นตลกอะไรอยู่หรอ โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย คนกลอะ เฮ้ยเฮีย เฮ้ย แมงสาบหลุดออกมาทุกคน ไปลงไป โอ้ย ผมจะเอามาวางไว้ตรงนี้นะ โอเคทุกคน จากนั้นเรารอให้น้ำมันเต็มนะ ผมก็เลยต้องนั่งรอ และนั่งต้มมาม่าที่พี่เอาให้ผม เพื่อ เพื่อ นี่นะทุกคน ได้มาอยู่นะ โอเค ผมจะเทเข้าไปด้วยกันนะ แล้วก็ผมจะใส่ถุงความร้อนตรงนี้นะ ใส่ไปในน้ำนะ เฮ้ย เดี๋ยว ถ้าเราใส่ตรงนี้ปุ๊บ แล้วมาม่า มันจะสุกได้ยังไงวะ มาม่าต้องเปียกดิวะ แล้วผมก็จะใส่ไอ้นี่นะ ฮึบ โอเค ผมจะรอดูนะว่ามันจะสุกจริงหรือเปล่านะทุกคน ทำไมมันไม่ร้อนเลยวะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยมันร้อนขนาดนี้เลยเหรอวะควันขึ้นเลย มันจะระเบิดไหมวะ ฮะ เค เฮ้ยเฮ้ยดาดมือ เขาไล่ผมออกจากบ้านแต่เขาก็ยังใจดีนะที่แบบไม่ให้ผมอดตายอ่ะจะมาเปิดดูกันนะ สุกไหมวะ นิ่มๆทุกคน พอกินได้นะ โอ้ ยังเป็นก้อนอยู่เลย เออโอ้โหดาดมือ โอ้โห ยังเดือดอยู่เลยดูดิทุกคน โอ้โห โอเค แล้วมาม่าที่เอาให้ผมกินเป็นมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกโอ้ผมไม่รู้ว่าพี่เป็นห่วงผมหรือพี่จะแกล้งผมต่อการที่ไล่ผมออกจากบ้านแบบนั้นพี่ยังไม่สะใจพอเหรอ แดกไม่ได้ทุกคน โคตรเผ็ดเลย และคืนนั้นทั้งคืนผมก็นั่งประชดรออยู่หน้าบ้านไม่มีใครมาง้อผมจนรุ่งเช้าผมก็เลยตัดสินใจเด็ดขาดผมตัดสินใจ จะเข้าไปถามแต่คำตอบที่ผมได้ เล่นเอาซะผมไปไม่เป็นเลย ตอนนี้เช้าแล้วทุกคนดู ไม่มีใครออกมา ขนาดผมนั่งประชดเขาอยู่ตรงเนี้ย ไม่มีใครรักผมเลย ผมจะกลับไปขอโทษเขานะทุกคน
เฮ้ย เป็นไงพี่
กูนั่งรอข้างนอกเนี่ย
ผมออกไปหาพี่แล้ว นั่งข้างนอกไหน
ข้างนอกบ้านนี่ไง
ถามพี่ชาร์ปสิ ผมออกไปกับพี่ชาร์ปเมื่อคืนน่ะ
ใช่
ออกไปหาพี่ออกไปกันหมดอ่ะ กับพี่ก๊อฟก็ออกไป
หาไม่เจอไปที่ปากซอย
พี่อะอยู่ไหนพี่อะอยู่ไหน ไม่พี่จะบอกว่าผมไม่หาพี่ไม่ได้นะ เมื่อวานคนเป็นห่วงพี่กันหมดอ่ะสามคนอ่ะ
นั่งรอเนี่ยข้างนอกรั้วรั้วบ้าน
รั้วบ้านที่ไหน ผมยังขับรถออกไปตามหาพี่อ่ะ
ใช่เห็นแต่ไอ้หม้อต้มอยู่หน้าบ้านเองถ้วยเดียว
ทุกคนบอกว่าพวกเขาได้ออกมาตามหาผมแต่ไม่เจอผม มันมีหนึ่งความเชื่อโบราณที่เขาเล่าลือกันว่าการที่ออกมาตามหาใครกลางคืนแล้วไม่เจอ มันคือผีบังตา
คือเราเดินออกไปกันหมดเนี่ยสามคนพี่ชาร์ปพี่ก๊อฟเมื่อวานอะ
ใช่ เดินเดินไปไปหมดเลยสามคนเลยนะหกตาเลยนะเดินไปถึงนู่นไอ้ตรงที่มีเนินอ่ะแล้วเดินกลับมาอีกพอเดินกลับมาก็เอารถออกมาเปิดไฟสูงดูด้วยไม่มีใคร
เอารถ ขับไปจนถึงศาลนู่น
อืมแล้วไปดูหน้าศาลเผื่อจะอยู่หน้าศาลก็ไม่เจอ
หลังจากนั้น ผมก็ได้คืนแมงป่องให้กับพี่ชาร์ป แล้วก็ขอโทษพี่แกปรับความเข้าใจทุกอย่างกัน และพี่ชาร์ป ก็ได้เอ่ยมาหนึ่งคำกับผม บอกว่าถ้าอยากพิสูจน์อยากเล่นกับอะไรพวกนี้ เดี๋ยวพี่จัดให้ตอนนี้ พี่ชาร์ปพาผมไปไหนไม่รู้ทุกคน
ถึงแล้วรู้เอง
อ๋อตอน
เขาอนุญาตให้เปิดมาข้างในได้ด้วยนะ
ฮะเปิดเข้าไปข้างใน
อืมเปิดได้ด้วยนะ
ไม่หวง
รู้จักกันรู้จักกัน
รู้จักกันเฮ้ยพี่รู้จักกับผีเหรอ
ใช่ อืมจากคนคนเฝ้าสิ
อ๋อ
เฝ้าคนเฝ้า
ใช่
พี่ไปทำอะไรถึงรู้จักกับเขาพี่ไปเป็นผีเหรอ
ไปบวชมา
อ๋อไปอ๋อไปบวชมา
บวชมา บวชกับเขานั่นแหละ
อ๋อ เปิดทำไม
เปิดดูเดี๋ยวเลย
เฮ้ย
เนี่ย
ดูอะไรเฮ้ยเฮ้ยพี่ชาบ เชี่ยตกใจ ตกใจ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแหละนี่แหละ
เฮ้ย ของจริงว่ะ เฮ้ยพี่ของจริงว่ะ
เอาเลยอะ
ผมรู้สึกถึงอะไรบางอย่างว่ะ
มันไม่เหมือนที่เราเจอแถวบ้านแล้วเนาะพี่นิว
ใช่
ความรู้สึกมันต่างกันมากอะ
นี่แหละนี่แหละตรงนี้แหละ ที่มา
เฮ้ย
ล็อกก่อนก็ได้อะ ขนลุก
โอ้
ขนลุกจริง
เขาจำพี่ได้
อืม
อุ้ย พี่ชับพี่ชับพี่ชับ
ชาร์ป อะไร
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยชาร์ป
พี่ชับ
อะไร